สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ อยู่กับช่อง ไอซ์เกมมิ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ แต่ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดา วันนี้เราจะมาทำวาดรูปหน้าของสไปเดอร์แมนนะครับ ใครวาดสวยกว่าคนนั้นชนะนะครับ ก็จะมีผมแล้วก็ภูมิเนี่ยแหละครับ น้องชายผมเองแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ในการวาดเลยนะครับ ผมจะวาดแบบง่าย ๆนะครับ ที่ผมเห็นในคลิปเขาทำกัน ก็เลยอยากจะลองทำบ้าง ก็เลยชวนน้องชายมาแข่งกัน เดี๋ยวผมจะต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ จะว่าไปแล้วถังอันนั้นมันอยู่ไหน ไอ้ถังอันนั้นนะนี่ไงหม้อปรุงยาเจอแล้ว น้องผมจะสร้างด้วยขนแกะเหรอ ของผมสร้างด้วยวิธีแบบเนี้ย แต่ที่ผมเห็นในคลิปเขาทำกัน โคตรง่าย โอเคเดี๋ยวก่อนนะขั้นแรก ต้องวางหม้อไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยววางเอาไว้เยอะๆก่อน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตีกรอบนะ จื๊บ ประมาณไหนดี หน้าสไปเดอร์แมนเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ วางไว้ก่อน คือแบบผมจะต้องตีโค้งด้วยกรอบมันแบบเนี้ย ตั้งขึ้นไป นี่มันเป็นหัวสไปเดอร์แมน โอเค ค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับ อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อน เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนผมมองเนี่ย อย่าวางผิดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ cast อะไร เดี๋ยวทุกคนค่อยมารอดูกันนะครับ อาจจะเป็น Minecraft เหมือนเดิมก็ได้ หรือไม่งั้นก็ Free Fire นะครับ เหมือนคลิปตาที่แล้วที่ผมเล่นหมูซอมบี้ ตอนนั้นพาเพื่อนชนะไม่ได้เสียใจมาก เอาจริงๆนะผมเคยเล่นโซโล่เดี่ยว และชนะเป็นที่หนึ่งทั้งสองรอบ rank ก็เคยเล่นโซโล่เดี่ยว ชนะเป็นที่หนึ่งมาสองรอบ บางทีก็เล่นกับเพื่อนก็ได้ชนะที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ทำไมเวลาถ่ายคลิปผมรู้สึกเหมือนตัวผมเองอะที่เลิ่กลั่ก แล้วทำคลิปได้ไม่ดีเลย อย่างเช่นคลิปที่ซอมบี้อะครับจำได้ไหม นั่นแหละ ผมพาเพื่อนแพ้ได้ที่8มันเป็นอะไรที่ไม่น่าภาคภูมิใจซะเลย ประมาณนี้มันก็จะอวบไป หน้าสไปเดอร์แมนนะ โอเคตัดตรงนี้ออกก่อน จะได้ปะวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยๆตีกรอบเองไปเรื่อยๆ แต่ว่าตรงไหนที่มันเกินมาแล้วมันไม่สวยเนี่ยผมจะทุบทิ้งเลยนะครับ ถ้าเกิดผมสร้างเสร็จเดี๋ยวจะให้โหวตกันนะครับ ว่าของใครสวยกว่า ให้คอมเมนต์มาเลย โอ๊ยทุบยาวเฉยเลย เดี๋ยวค่อยวางใหม่ อีกแล้วอะทนไม่ไหวแล้วเอาบล็อกยามาเลยดีกว่าเอามาวางเลย ทุบออกไปทุบออกไป ตอนนี้น้องชายผมเนี่ยทำอะไรครับเนี่ยไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิไม่ภูมิทำอะไร ภูมิทำอะไรเนี่ย
ครับทำสไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนเหรอถามหน่อยคือแต่ก็ศิลปะใครศิลปะมันนะเนาะ ก็อย่างว่าแหละวาดรูปไม่เก่ง เราจะต้องตีให้มันเท่ากันด้วยนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้มันเข้ามาแต่ว่าเราเอาออกแล้วนะ ทำผิดแล้ว เนี่ยเลิกลักทำผิดเลย อะไรวะนี้เลิกลักทำไมไอ้เลิกลักทำไม อย่าเลิกลักอย่าเลิกลักไอ้หนู ฮึบ โอเคโอเค ฝากติดตามช่องพี่ไบค์คิวเลอร์ด้วยนะครับช่องนี้ผมก็ชอบนะ มันเป็นช่องที่ทำให้ผมเห็นแล้วแบบอยากทำตามเลยพวกแบบสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ย อย่างเช่นทำออกมาจากหม้อด้วยอะไรเงี้ย วางพวกน้ำพวก snow เนี่ย วางพวกลาวาด้วยเนี่ยมาทำได้อยู่นะ เนี่ยดูดิ สวยไหมสวยไหมผมว่าไม่ มันไม่สวยนะผมว่า ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยเราจะต้องทำให้มันดีกว่านี้ แต่คือผมไม่รู้แล้วนะว่าจะทำยังไงต่อแล้ว คือผมทำสูงสุดก็ได้แค่นี้แหละ
No, no, no.
มันเป็นไอเดียที่แย่มากๆที่ผมอยากจะทำมันเลย ผมไม่น่าเอาสไปเดอร์แมนเลยแต่ก็จะลอง ค่อยๆวาง ผมเริ่มจะทำกลายเป็นไอรอนแมนไปแล้ว ไม่ฉันกลายเป็นอะไรไปแล้ว ไม่นะสไปเดอร์แมนฉัน โอ้ยตาย นี่ฉันทำอะไรลงไปกับสไปเดอร์แมนเนี่ย เหมือนกับฉันกำลังวาดคัพเค้กยักษ์เรียงเลย อุปกรณ์มันก็ยังบอกอยู่ว่าเป็นสไปเดอร์แมนแต่จะวาดคัพเค้กซะงั้น มาเริ่มลงสีกันแล้วกันนะ ผมว่าน่าเรียบ คือจะทำยังไงอะแบบให้มันเป็นสไปเดอร์แมน ใครรู้คอมเมนต์ที ตัวผมไม่รู้แล้ว ว่าจะต้องทำไงผมเทไปเรียบร้อย ทำอย่างนี้ไปเลย รับรองได้เลยว่าออกมาดูดีแน่ ของผมมันเป็นแนวนอนนี่ครับ ไม่ใช่แนวตั้งเหมือนน้อง ชืบชืบชืบหมดลาวาไปหลาย หมดถังน้ำไปหลายถังเพื่อลาวาเลยนะเนี่ย ถังน้ำในช่อง inventory ผมดูเร็ว ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวตรงไหนที่มันอันนั้น เดี๋ยวผมจะตักขึ้นเองอุ้ยเดี๋ยวเราตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ผมจะตักขึ้นอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยที่ผมตักให้ดูเมื่อกี้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเสียงอะไรอะ เสียงหมู หมูอ้วนตาย ไอหมูตูนอ้วนตายแล้ว แล้วก็ฝากติดตามช่องของพี่โซเจอร์ด้วยนะครับ ช่อง Owen Kingdom นะครับ ช่องนี้ก็สนุกเหมือนกันผมแนะนำเลย แต่ช่องที่ผมดูอยู่ตอนนี้ก็สนุกนะ ซึ่งก็เป็นพวกที่บายคิลเลอร์เอาชีวิต แล้วก็พวกเอาชีวิตรอด100วันอะไรเงี้ยครับในมาครับหนุกอยู่นะผมว่า โดยเฉพาะพี่พันธุ์ผมแนะนำเลยคนนี้เอาชีวิตรอดได้สนุกมาก แต่ละ map ที่เขาเล่นนี่คือนุกหนุก โปรโมทช่องกันด้วยนะบอกเลยผมเนี่ย ลาวาเต็มแล้ว ต่อมาก็ตัดลายด้วยสีน้ำเงินอย่างสีฟ้า มาลงน้ำลงไปเลย เอาน้ำลงไป ก็ทำไมน้ำผมมันเป็นอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ สโนได้ไหม สโนก็ไม่ใช่สีน้ำเงินอีกอะทำไงดีอะ What the เดี๋ยวถังเต็มตัวเลยอะคืออะไรนี่ ถังมันเต็มตัวผมไม่นะ สงสัยคงต้องทำบ่อขยะเอาไว้ซะละเว้ยเดี๋ยวก่อนนะค่ำแล้ว
ปรับเช้าหน่อยพี่ไว้
เดี๋ยวผมขอปรับเช้าก่อนนะครับแป๊บนึง อันนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน Bedrock นะ ที่ปรับเช้าได้อย่างนี้เลย
โอ้ยเจ็บหลัง
เช้าแล้ว ทำบ่อขยะไว้ก่อน เอาไว้ทิ้งขยะ
เพราะถ้าเสร็จนะไปสร้างบ้านไหมล่ะ
น้องชายผมท้าว่า ถ้าเกิดสร้างสไปเดอร์แมนเสร็จแล้วให้สร้างบ้านเลยไหม แข่งกันน่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนตอนนี้กระทันหันเลยดีอะ
ไม่สร้างเสร็จก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาไว้สร้างคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสร้างบ้านแข่งกัน คลิปนี้ก็คงอีกนานเลย ให้ท่านผู้ชมได้ดูนานแน่นอน มันเป็นนาทีหลายนาทีอยู่นะ มันจะไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่ท่านผู้ชมต้องเสียเวลาดูคลิปที่ห่วยแตกอย่างพวกเรานะ ว่า คลิปเราก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรขนาดที่ว่าท่านผู้ชมอยากจะดูเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
ครับ
คลิปเรามันแย่ เราตัดอะไรไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา แล้วที่น้ำมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่มีอันนั้นนะเหมือนพี่ไบฮิวเลอร์ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าสไปเดอร์แมนที่เราอยากสร้างกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามช่องพี่ไบฮิวเลอร์เขาได้เลย ของผมช่องไอเกมมิ่งก็ไม่มีประโยชน์แล้วแหละ ช่องผมมันห่วยแตก ห่วยแบบห่วยมาก ช่องผมที่ทำออกมานั้นเป็นช่องที่แย่ ที่ค่อนข้างจะกระจอก เรียกได้เลยว่ากระจอกมาก โอเค ทิ้งไป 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 คือแบบ อุ๊ย ตรงนี้ก็มีหลังเราอะ โอเค แล้วก็ค่อยๆลงนะ ไปเรื่อยๆ ชิบหายลงมาแน่นอน โอเค เฮ้ย เปิดทุบหม้ออีกหน่อย อะไร น้ำยังไม่หาย โอ้ ชิบหาย ฝนตก ไม่นะ ที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปยาวอีกแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือผมตัดต่อไม่เก่ง ผมทำไม่ค่อยจะเป็น ต่อให้จะมีแอปตัดต่อแล้วก็ตาม
No!
เพราะว่าผมนั้นเพิ่งจะแค่ไม่กี่ขวบเองแค่10กว่าขวบเองอะ ขึ้นป.ตอนนี้อยู่ป.5 ป.6 แล้วเนี่ย ช่วงโควิดมาผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ป.ไหน แต่ว่าเมื่อหลายเดือนที่แล้วเห็นเพื่อนบอกว่าพวกเราอยู่กันป.5 ก็น่าจะใช่อะ ตามเพื่อนเรา ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารด้วย อ๋อดับลาวาอย่างนี้ได้โอ้โหเราเสียเวลาตั้งนาน โอเคทิ้งขยะ
เราว่ามันก็ยากเกินไปนะไง
ไม่พี่ไม่สนภูมิ
โอเค ตามใจเลย
โอเคนี่มันถ่ายมา12นาทีแล้วท่านผู้ชมจะเบื่อไหมล่ะเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะยังไงซะผมก็ยังทำไลฟ์สดไม่ได้ด้วย ซึ่งโอเคเป็นงานดีทำลูกตาดีกว่า นี่ โอ้ย ทำไมผมจะสร้างได้ห่วยแตกอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่ผมสร้างตัวอะไรครับ มันไม่เหมือนสไปเดอร์แมนเลยสักนิดนะ อย่างสไปเดอร์แมนจะมองไปทางนี้ครับเนี่ย ที่ผมกำลังทำนะเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ผมคิด และสิ่งที่คนอื่นเห็น bruh Oh shit motherfucking god สลาม มายุ่งทำไมตรงนี้มายุ่งทำไมตรงนี้ กระโดดลงบ่อลาวาฉันไปเลย มันตัวใหญ่เกินไปอย่างนั้นนี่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  ต่อยมันต่อยมันตายแล้ว โอเคแล้วมันก็สามารถล่วงลงบ่อลาวาฉันได้ ซึ่งฉันจะต้องทำให้มันตกลาวาฉันให้ได้ นี่ เอาแล้วมันตาย ไม่นะสลามตายบรอ เลือดมันยิ่งน้อยลงเลย ยิ่งตี โอเคผมสร้างสไปเดอร์แมนเสร็จแล้ว หรือเปล่า อึบต่อเติมอีกนิดนึง ทำเป็นว่าสไปเดอร์แมนที่มาเห็นแล้วประหลาดใจก็แล้วกันนะ ตกใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตาโตไปเลย โอเคแค่นี้แหละ คลิปผมก็หมดประโยชน์แล้ว เวลาทำอะไรเสร็จ คลิปผมหมดประโยชน์ทันทีเลย และนี่คือ skin ของพี่เอิร์ธ ในแต่ก่อน1 ล้านบาท1 บาทปะทะ1 ล้านบาท ไปดูกันด้วยนะครับ คลิปนี้สนุกอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นเด็กๆ สวย เอารางวัลออสการ์ไปเลย อันเนี้ยสไปเดอร์แมนของน้องผม เอารางวัลออสการ์ไปเลยสวยมาก
อย่าว่าแบบนั้น
น้องผมมันแต่งตัวเป็นชีโร่บายทั้งนั้น ตอนแรกมันยังใส่ชุดเป็นพระอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
นี่ฮิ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 
โอ้ทุบทิ้งดีกว่าน่าเกลียด โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูคลิปผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วย ใครกดแชร์ไม่ได้ กดแชร์ไม่เป็นก็ช่างมันนะครับ นี่ก็สไปเดอร์แมนของผม แล้วก็ของน้อง ชอบอันไหนโหวตมานะครับ โอเคไหมครับ คือถ้าเกิดไม่ชอบของผมแล้วก็ไม่ชอบของน้อง ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็โหวตมาก็ได้ว่าของใครสวยกว่ากัน ถ้าเกิดของผมนะครับ กด1ของน้องกด2นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ
บาย